ที่เข้าไลยอ่าขับรถมาเนาะจังหวัดินที่จังหวัดนรถเราตายเนาะจะมาวัสวยเราแรถหนุ่ยน้องย่านไม่ทรงไงหน่อยเราไม่ย่านเป็นหรย่านเป็นนะอ๋อมาเซมเนาะไอ้สมบูรณ์อันนี้ไอ้สมบูรณ์เด้อมาน้องให้ we ซอยเราหนุยนยนงง่ยน้องย่านวิทรงไงหน่อยยางยันเป็ี่นปะยันเป็นนะเบนลมาเลยไปอ๋อมาเอาเซมเนาะนอ,อันเนาะอันนี้เ้าเลืนทางมาเห็นอ่นอน,อน,น่ะเข็นถ่ายนอรถสัมันเบิลก็ได้มาซอยเรา

นี้มอสีหอดปัม๊มแล้วนะเดหอดแล้วฮะไม่นจะพูดกับเราก็ดินแมนม่ินมินกบก็า่นาวมดือะอพูดกะเราไม่อการอนำมัอ่ามันโดดเบ์ดมากต่ไนน่วันขว้าบ๊หลอดอนนมันเติมอยู่นีนะ อันนี้เราต้อาาดติดผู้เสลากับฟาวแซบมาเจออ้น,นึงน้ำมันเบิรมันรถนนเบิดนาะมาดีข้าบมากได้องซอยเนาะพอโ้ว่าตรอบอกว่าเออ่าฟาวเมื่อาาเด้อ, une, อยู่นีกรน,นะว่าสิบห้าใบไซเกรกัะดังน,น,นั้นต้อไป็นตอนนี้ก็สิบหาใไซเนาะไปเวรงนํากันเน,ะนาะจะตอนตามมันจะเป็นแนวไร ปลาอา่อนปลาอ,าอ้า,า,อายเราจะผ่าปลาอ้ายเราจะหาย ตอนนี้เนาะอันนั้นเท่าไปเดินทางมากับบ่าวแซมวันนี้เท่ามาเห็นไอ้คนหนึ่งที่ว่าตอนนี้เราน้ำมันดดแล้เบิดร์ตนะพาเขามาเห็นเราวันนี้เท่าก็ได้ซอยซอยเราอ่านอยู่ไปปั๊บน้ำมันโดูดวันนี้มาเห็นเราเนาะนอกากได้ต่อบแทนน้าใจสองคนเท่ากับบ่าวแซมบริสันโอ้ขอบใจได้วได้หายขอบใจ่ายคุณมีหาเนาะอยู่น้องไห่เนาะหาดนอยู <f> ่น <ot> ้องไห่อยู่บนท้องเนาะชื่อหา จสมบูรณ์อาาจรย์สมบูรณ์สมบูรณ์อันนี้ไอ้สมบูรณ์เด้อมาดน้องให้อ่านแปง้งโทรศัพท์แป้งคอมไม่ว่าจะเป็นคอมเป็นโทรศัพท์เยังก็แล้วแต่เป็นแป้งไรราคาเป็นกันเองน้องแป้งไฟแม่นไฟสนใจก็ติดต่อไลรเนาะถางเครื่องแล้วจะคือซื้อเพจซื้อเซสบุ๊คเป็นไงเนาะอ้สมบูรณ์เนาะอันนี้แม่นซอมแป้งเครื่องไฟฟ้าเป็นโทรศ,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 ศัพท์เป็นอ่าเป็นคอมพิวเตอร์โอเคเนาะ เย้ yeah, ทุกคนตอนนี้เนาะหลังจากที่มิสเตอร์พรกับบาวแซมนอนในซอยอาาสมบูรณ์นะครับบานไดเมที่กับหอยแล้วแต่เฮ้าสองคนในก่างจะกลับบานคือกันเนาะน,นะครับขี่ไปขี่ไปหอดประมาณครัวหอดครัวปากเซ่นเนยถามไปเอาเห็นคนคนหนึ่งหยิบรถพ้นเพ่อีกไอคนนั้นสงสยัยจะมาแต่อย่างนี้มีเครื่องนี้ของเต็มรถเลยเอาก็เลยถามว่าไอรถเป็นยังรถเพ่หรอวะ เขาก็เลยยันยันไอ้คนนั้นอ่กขามไปควา้บาบักเซไปทรงอยู่เราอยู่บานสนามใสอีกเนาะกับบาวเสียมมูมนันนี้อิม่มโอ้กิม่มใจเนาะในซอยคนสองคนบาแซมมาดีใจแห้งเรามาติดตามเบืองน้ำกันเด้นเนาะ๋อทุกคนมันนี้ขวดมนันเลยในซอยคนสองคนแล้วตอนนี้ไอ้เราก็นั่งสืบเขาเมือ่อในนักซีล่างหาเนี่ยไว้ยังคามเนาะ บราเห็นเรายกคว้าปากขาปากเสียอยู่เครื่องทางเลยเรายังก็ต้ังจูงรถอยู่นี่ก็ได้ไม่ยันเน้ะงกบาลแซมเนาะมิสเตอร์พ่อจะยันเนาะขาคว้าเราจะงหน้าวอดทางตาเนี่ยมาแบ่งรถถ่ายแล้วเสือยังสับอนนี้ก็ต้ังยันคอยคยคอยท่นที่สองเนี่ยน้องสำรับมือหรือเนาะกูจะเป็นมืออยัง มีซอยคดเนาะสะนดับก่อนที่อ๋อ,อ,อสงสัยติดเมื่อไหร่ยังไงน,นี่แล้วห้องหันสร้างใกล้ๆนี่ล่ะนี่ยนี่นี่นี่แล้วหันสร้าง ในหอนลักสองคนสบันเนาะลักสองปากเซนไกลไ้แนวไอ้แล้วมาไกล้แนว หม่จะได้โดนแตีงานได้กระตารถใส่เสือกันฝนแล้วจุงรถขามก้าขามน้ำคลองนะพอมาหเห็นกับเบาแซมก็ได้ โซ่โซ่ไอ wow. ้ไม่มาโซ่ไอ้นี่ยังตอยนะโอ้ง่านซอยเนาะซอยง่านซอยง่านคือจังสี่ล้วทุกคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกชิ่งทุกอย่างในเมือ <naz> น <pos jugar> ี้เนาะว่าม <going> ีการ จัดสรรปั่นแต่งทุกอย่างคือความจริงเนาะทุกอย่างเกิดขึ้นว้ะค่ะท่านฮันนี่ดีถ้ามาเป็นยังคือตรงซอยเขาทั้งที่เห่ากับบได้หูจักกันครับเขาเห้านะคิดว่าคนคนหนึ่งในสวงที่ลำบากที่สุดในสวงที่รด,ดเพลดดยังกลางทางเฮ่าก็เคยถือเคยเจอมาเนาะสวงนั้นกูสื้อกว่ามันลำบากอีดีมันกูสื้อกว่าเมือยและเห้าอะ ซอยหลายอยู่มันกับบริเ็นสิ่งที่อยุ่อยากนักนาเอียงเคียงกับว่าเฮาซอย,ยซอยเลยใจซอยเลยแห้งของเฮาและเฮากับบริเวบังผลตอบแทนเงียยจากเขาโดยซอยคนมันรูซึกอิ่มใจดีทุกคนจากเด็กไม่ดุนคนหนึ่งแต่เขาไปซอยคน้นคนหนึ่งทีแบบลำบากมากแต่ต้องการความใส่เหลือเฮาเฮาเลยไปซอยเขาถึงมามันจจบ่เป็นเี้ยทีดวงลายใหญ่ มากมายแต่ว่ามันมัน,ม,นมันเห็นให้เข้าหูซึกอกดีว่าความดีใจความความอยากขอบใจมันเป็นยังไงเนาะเวลาเขาขอบใจเข้าห้ยพอนเข้าอยากหูจักเข้าถามเข้า,บา,บา่าเข้าไปใช้มมนจังไนซื้อยังย่งสิเข้ากับเข้ากับหูซึกว่ามันเขาหูจักเข้าแต่เขาอยากหูจักเข้าแต่แเนาะอ่ะเบาๆไล่เนาะทุกคนเสาวแล้วนี่เดี๋ยวก็หาย สวยๆแล้วทุกคนสวยๆไปน้ำกันร่วมเทิงโตขอบระจาน้ำขับใจได้ลายบายบายเดี๋ยวยวๆทุกคนฝากทุกคนติดตามสองน้ำเนาะสองมิสเตอร์พรแซนแนวเราจะมีคลิปด,ดีๆแบบนี้มาฝากให้อีกเนาะฝากทุกคนน้ำขอบใจเด้อ